EP 758 โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 157 คำฟ้องโจทก์บรรยายยืนยันว่าจำเลยเรียกและรับเงิน 20,000 บาท เพื่อจะเปิดกุญแจห้องขังและปล่อยตัวออ่าง เห็นได้ว่าโจทก์ประสงค์จะให้ลงโทษฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยกระทำการโดยประมาทหลับนอนขณะมีหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขัง เป็นเหตุให้ออ่างหลบหนีการควบคุมไป อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 205 เป็นข้อแตกต่างที่ถือได้ว่าเป็นสาระสำคัญที่โจทก์มิได้ประสงค์ให้ลงโทษ จึงลงโทษตามมาตรา 205 ตามที่พิจารณาได้ความไม่ได้ เพราะเกินคำขอ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 215211/2540 พนักงานอัยการจังหวัดเชียงราย โจทก์จ่าสิบตำรวจพอพานจำเลย โจทก์ฟ้องว่าจำเลยรับราชการเป็นเจ้าพนักงานตำรวจปฏิบัติหน้าที่10 เวร มีหน้าที่ควบคุมดูแลผู้ต้องขังที่ถูกควบคุมในอำนาจของพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่จันและของพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภออื่นๆ ซึ่งนำมาฝากควบคุมไว้ในห้องควบคุมบนสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่จัน เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2537 เวลากลางคืนก่อนเที่ยง จำเลยซึ่งเป็นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรควบคุมนางอาต่ออาซอ ผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอแม่ฟ้าหลวง ที่นำมาฝากควบคุมไว้ ซึ่งต้องหาว่ามียาเสพติดให้โทษเฮโรอีนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกับจ่าสิบตำรวจ สุชิน กินจำปา จำเลย ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอแม่ฟ้าหลวง กรมตำรวจ และจ่าสิบตำรวจสุชิน กินจำปา กล่าวคือ จำเลยฉวยโอกาสขณะที่จ่าสิบตำรวจสุชิน กินจำปา นอนหลับ เรียกและรับเงินจำนวน 20,000 บาท จากนางอาตอ สำหรับตนเองโดยมิชอบ เพื่อจะได้กระทำการเปิดกุญแจห้องขังและปล่อยตัวนางอาตอให้หลบหนีไปจากห้องควบคุม ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 157 90 จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 205 ลงโทษจำคุก 2 ปี ลดโทษให้ 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 1 ปี 4 เดือน ยกฟ้องข้อหาอื่น จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 2 พิพากษากลับให้ยกฟ้องโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าที่โจทก์ฎีกาว่าโจทก์บรรยายคำฟ้องว่าจำเลย เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับ ยอมจะรับเงินจากนางอาตอ แล้วกระทำการหรือไม่กระทำการโดยหน้าที่ โดย ทุจริต ขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 157 แม้ทางพิจารณาได้ความว่า จำเลยมีหน้าที่ควบคุมนางอาตอ ผู้ต้องขังของพนักงานสอบสวน กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้นางอาตอผู้ต้องขังพ้นจากการคุมขังไป อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 204 205 คดีโจทก์ก็สามารถลงโทษ จำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 204 205 ได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 192 นั้นเห็นว่า ตามคำฟ้องโจทก์บรรยายยืนยันว่า จำเลยเรียกและรับเงินจำนวน 20,000 บาทจากนางอาตอสำหรับตนเองโดยมิชอบ เพื่อจะได้เปิดกุญแจห้องขังและปล่อยตัวนางอาต่อให้หลบหนีไปจากห้องควบคุม เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่พนักงานสอบสวน กรมตำรวจเป็นคำฟ้องที่เห็นได้ว่า โจทก์ประสงค์จะให้ลงโทษจำเลยฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่า จำเลยกระทำการโดยประมาท หลับนอนขณะมีหน้าที่ควบคุม ผู้ต้องหา เป็นเหตุให้นางอาต่อหลบหนีการควบคุมไป อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 205 ซึ่งโจทก์ไม่ได้บรรยายคำฟ้อง และขอให้ศาลพิพากษาลงโทษไว้ ข้อแตกต่างตามคำฟ้องกับที่พิจารณาได้ความ มิใช่ข้อแตกต่างระหว่างความผิด โดยเจตนาหรือประมาท แต่เป็นข้อแตกต่างที่ถือได้ว่า เป็นสาระสำคัญที่โจทก์มิได้ประสงค์ให้ลงโทษ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 192 ศาลจะพิพากษาลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 205 ตามที่พิจารณาได้ความไม่ได้เพราะเกินคำขอ ส่วนที่โจทก์ฎีกาว่าการที่ศาลอุทธรณ์ภาค 2พิพากษายกฟ้อง จำเลย ในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้นางอาตอหลุดพ้นจากการคุมขัง โดยที่จำเลยไม่ได้อุทธรณ์ในปัญหานี้เป็นการไม่ชอบนั้นเห็นว่า คดีนี้โจทก์มิได้บรรยายฟ้องเกี่ยวกับการกระทำผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 204 205 การที่ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยในความผิดฐานดังกล่าว ซึ่งเป็นข้อ ที่โจทก์มิได้ประสงค์จะให้ลงโทษ ดังได้วินิจฉัยมาแล้ว กรณีเป็นปัญหาข้อกฎหมายอันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน ศาลอุทธรณ์ภาค 2จึงมีอำนาจหยิบยกปัญหาดังกล่าวขึ้นวินิจฉัยได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 วรรค 2 ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 2หยิบยกปัญหาดังกล่าวขึ้นวินิจฉัย จึงชอบแล้ว พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียก รับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้น จะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือ ประหารชีวิต ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 204 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ควบคุมดูแล ผู้ที่ต้องคุมขังตามอำนาจของศาล ของพนักงานสอบสวน หรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา กระทำด้วยประการใดๆ ให้ผู้ที่อยู่ในระหว่างคุมขังนั้นหลุดพ้นจากการคุมขังไป ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 140,000 บาท มาตรา 204 วรรค 2 ถ้าผู้ที่หลุดพ้นจากการคุมขังไปนั้นเป็นบุคคล ที่ต้องคำพิพากษาของศาลหนึ่งศาลใดให้ลงโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป หรือมีจำนวนตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 200,000 บาท ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 205 ถ้าการกระทำดังกล่าวในมาตรา 204 เป็นการกระทำโดยประมาท ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 205 วรรค 2 ถ้าผู้ที่หลุดพ้นจากการคุมขังไปด้วยการกระทำโดยประมาทนั้น เป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาของศาลหนึ่งศาลใด ให้ลงโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปหรือมีจำนวนตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 205 วรรค 3 ถ้าผู้กระทำความผิด จัดให้ได้ตัว ผู้ที่หลุดพ้นจากการคุมขังคืนมา ภายใน 3 เดือน ให้งดการลงโทษ แก่ผู้กระทำความผิดนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 192 ห้ามมิให้พิพากษาหรือสั่ง เกินคำขอ หรือที่มิได้กล่าวในฟ้อง มาตรา 192 วรรค 2 ถ้าศาลเห็นว่า ข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในการพิจารณา แตกต่างกับข้อเท็จจริงดังที่กล่าวในฟ้อง ให้ศาลยกฟ้องคดีนั้นเว้นแต่ข้อแตกต่างนั้นมิใช่ในข้อสาระสำคัญ และทั้งจำเลยมิได้หลงต่อสู้ ศาลจะลงโทษจำเลย ตามข้อเท็จจริงที่ได้ความนั้นก็ได้ มาตรา 192 วรรค 3 ในกรณีที่ข้อแตกต่างนั้นเป็นเพียงรายละเอียดเช่นเกี่ยวกับเวลา หรือสถานที่กระทำความผิดหรือต่างกันระหว่างการกระทำผิดฐานลักทรัพย์ กรรโชก รีดเอาทรัพย์ฉ้อโกงโกงเจ้าหนี้ยักยอกรับของโจร และทำให้เสียทรัพย์ หรือต่างกันระหว่างการกระทำผิดโดยเจตนากับประมาท มิให้ถือว่าต่างกันในข้อสาระสำคัญ ทั้งมิให้ถือว่า ข้อที่พิจารณาได้ความนั้นเป็นเรื่องเกินคำขอ หรือเป็นเรื่อง ที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษ เว้นแต่จะปรากฏแก่ศาลว่าการที่ฟ้องผิดไปเป็นเหตุให้จำเลยหลงต่อสู้แต่ทั้งนี้ ศาลจะลงโทษจำเลยเกินอัตราโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดที่โจทก์ฟ้องไม่ได้ มาตรา 192 วรรค 4 ถ้าศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงบางข้อดังกล่าวในฟ้อง หรือตามที่ปรากฏในทางพิจารณา ไม่ใช่เป็นเรื่องที่โจทก์ประสงค์ให้ลงโทษ ห้ามไม่ให้ศาลลงโทษจำเลยในข้อเท็จจริงนั้นๆมาตรา 192 วรรค 5 ถ้าศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงตามฟ้องนั้นโจทก์สืบสมแต่โจทก์อ้างฐานความผิดหรือบทมาตราผิด ศาลมีอำนาจลงโทษจำเลยตามฐานความผิดที่ถูกต้องได้ มาตรา 192 วรรค 6 ถ้าความผิดตามที่ฟ้องนั้นรวมกันกระทำหลายอย่าง แต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัวเอง ศาลจะลงโทษจำเลย ในการกระทำผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่พิจารณาได้ความ ก็ได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 ข้อกฎหมายทั้งปวง อันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์ แต่ต้องเป็นข้อ ที่ได้ยกขึ้นมาว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้น มาตรา 195 วรรค 2 ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย หรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายนี้อันว่าด้วยอุทธรณ์ เหล่านี้ ผู้อุทธรณ์หรือศาลยกขึ้นอ้างได้แม้นว่า จะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตาม